นำเชียร์พารวยเอ้ยบ่พลาดดอกหลักร้อยพ่อให้สองตัวเด้อ
ครับพ่อ
หลักร้อยสองตัวแล้วก็10หน่วยนี่สามตัวแล้วก็
ครับ
จัดเลขชุดให้หกชุดเนาะ
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมานำเสนอ แนวทางตำลาวสู่พี่น้อง FC ครับ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 ครับตำลาวกับ ออกพร้อมกันกับรัฐบาลไทยครับพี่น้องวันที่ 1 คือกัน เพราะว่า ตรงกับวันจันทร์ครับ สำหรับแนวทางตำลาวในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับเป็น เลขของพ่อไพบูลย์ครับมันจะเป็นเลขสายบนครับเลขสายบนไม่ว่าจะเป็น หลักร้อยครับหลักสิบหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะแต่ว่างวดว่าหัน บ่ได้ลงคลิปพอได้อครับผมงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับ งวดวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวมาตามกันต่อเลขพ่อก็จะเป็น หลักร้อยที่ว่าพี่น้องที่รู้จักกันดีครับผมหรือว่า เป็นเลขหลักหน่วยล่างหลุดล่างครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตำลาวพ่อไพบูลย์กับ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม สำหรับเลขรัฐบาลไทยของพ่อก็มาเชียร์กับลงไปอยู่เด้อครับผมครับ เลขพ่อไพบูลย์ก็ถือว่า เป็นสายบนคือกันครับพี่น้องรัฐบาลไทยครับ เอาคลิปนี้ไปเบิ่งตำลาวนำกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับ
ครับพ่อ คลิปนี้ก็มา ตำลาวนะพ่อเนาะครับ
ครับผม ไอ้ก็มาเชียร์สังเกตบ่อันเลขพ่อเนาะมันคือออกตามหลังจังซั่นเนาะครับเนาะ ไอ้
อ๋อ
พ่อให้วันจันทร์มั่นใจ41ตัวเดียว มันมาออกวันพุธแม่นบ่
ครับผม
ออกวันพุธแล้วให้วันพุธ ให้59 69 79มาออกวันศุกร์
โอ้ออกตามหลังครับ
พ่อก็เลยสังเกตเบิ่งหยุดสังเกตเบิ่งสูตรเจ้าของเอ๊ะมันคือมาจังซี่ว่าซั่น
ครับ
ไอ้วันจันทร์ออกวันพุธให้วันพุธออกวันศุกร์ มาตรงๆกัน
แบบนี้ถ้าจังซั่นก็ต้องดึงมาไว้กันไว้จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับผม
แบบนี้กันไว้
มื้ออื่นนี่นำเชียร์พารวยเอ้ยบ่พลาดดอกหลักร้อยพ่อให้สองตัวเด้อ
ครับพ่อ
หลักร้อยสองตัวแล้วก็10หน่วยนี่สามตัวแล้วก็
ครับ
จัดเลขชุดให้หกชุดเนาะ
ครับผม
เอาเลยครับนำเชียร์พารวยหลักร้อยเด่น7กับ8ครับ
7 กับ 8เด้อครับพี่น้องหลักร้อย
ครับ
หน่วยล่าง
ขีดเส้นใต้7ครับ
เน้นไปที่7ครับผม
ครับผม10หน่วย10หน่วยบน038ครับ
0 3 8ครับผม
ครับเด่นมาก3กับ8เด้อนำเชียร์พารวย
ครับผม
เลขชุดมี30 33 38
30 33 38
ครับผม80 83 88
80 83 88
ครับผมเอา3โตบางที่มาเนาะครับเนาะเอาจัก2ชุดเนาะ
ครับพ่อ
ไอ้ นำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้ไอ้30กับ83เด้อ
ครับผม30 8 83
ครับผม มี730 783
730 783
ครับผมมีตอนนี้แหละครับ
โอ้สองคู่เน้นๆครับ เลข8338นี่ครับเป็นตัวเดียวกันนะครับผมกับ พ่อให้กลับนำ8338นี่ครับ หลักร้อยนี่เน้น7บ่พ่อ
เน้น7ตัวเดียวครับนำเชียร์พารวยครับ
ครับ หลักร้อยเน้น7ก็คือ เอาเป็นหลักหน่วยล่างก็ว่าได้ครับผม หลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะ
ครับ
รูด7ไม่ต้องกลับ สำหรับ10หน่วยก็038ครับพี่น้อง เอานี่นะครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะเที่ยว่า วันศุกร์นี่บ่ได้นำเสนอเลขพอได้ครับผมแต่ว่า อาจจะมาออกวันจันทร์หรือว่าจังใดกับมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อ ครับผสมผสานอยู่ในนี่แหละครับผมครับ
ครับผม
เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะสิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาสรุปแนวทาง ตำลาวกับพ่อครับพี่น้องเนาะ กับพ่อไพบูลย์ครับ เนี่ยครับ หลักร้อยพ่อให้ 7 กับ 8 ได้ครับผม 7 กับ 8 เน้นไปที่ 7 ครับ พ่อมั่นใจว่างวดนี้ 2 ตัวนี้ต้องมีให้เห็นหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างครับ เน้น 7 10 หน่วยบน 0 3 8 แล้วก็ชุดประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวได้ครับผม 30 33 38 80 83 88 ครับ เน้นไปที่ 30 และ 83 ครับผม 30 และ 83 ชุด 3 ตัวบน 7 3 8 เอาตัวที่ครับผม 730 783 นี่แหละครับพี่น้อง ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ 1 ธันวาคม 68 ครับ เอาก็ถือว่าเลขบ่หลายคู่บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะ กันบนรางนำก็ได้ครับ กันบนรางนำ แต่ว่าพอจะเป็นสายบนนะครับผมครับ สายบน นี่แหละครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับ สำหรับตำลาวกะออกตรงกันกับรัฐบาลไทย ว่าพี่น้องเอฟซีอาจจะซ่อมเบิ่งเลขรัฐบาลไทยก่อนก็ได้ครับผม ทิศทางตัวเลขจั่งค่อยมาวิเคราะห์กันอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับตำลาว เพราะว่าวันที่ 1 นี่สิมีสายด่วนพ่ออุดรนำครับ ประมาณ 6 โมง หรือว่าทุ่มหนึ่งครับพี่น้องเนาะ จั่งค่อยมาเบิ่งใส่กันอีกเทื่อหนึ่งครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับ แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ หลักร้อย 7 กับ 8 ครับพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดก็ต้องมีให้เห็นครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ